ประเทศ ภาษาเวียดนาม
Quốc gia. Tiếng Việt.
ประเทศอัฟกานิสถาน
Afghanistan.
ประเทศแอลเบเนีย
Albania.
ประเทศแอลจีเรีย
Algeria.
แองโกลา
Angola.
อาร์เจนตินา
Argentina.
อาร์เมเนีย
Armenia.
ออสเตรเลีย
Úc.
ประเทศออสเตรีย
Áo.
อาเซอร์ไบจาน
Azerbaijan.
บาห์เรน
Bahrain.
ประเทศบังคลาเทศ
Bangladesh.
เบลารุส
Belarus.
เบลเยียม
Bỉ.
บอสเนียและเฮอร์เซโก
Bosna và Hercegovina.
บราซิล
Brazil.
บัลแกเรีย
Bulgaria.
กัมพูชา
Campuchia.
แคเมอรูน
Cameroon.
แคนาดา
Canada.
ชาติ
T C H.
ชิลี
Chile.
จีน
Trung Quốc.
โคลอมเบีย
Colombia.
คอสตาริกา
Costa Rica.
โครเอเชีย
Croatia.
คิวบา
Cuba.
เช็กเชีย
Séc.
เดนมาร์ก
Đan Mạch.
อียิปต์
Ai Cập.
ประเทศเอสโตเนีย
Estonia.
เอธิโอเปีย
Ethiopia.
ฟินแลนด์
Phần Lan.
ฝรั่งเศส
Pháp.
ประเทศเยอรมนี
Đức.
กรีซ
Hy Lạp.
ฮังการี
Hungary.
ประเทศไอร์แลนด์
Iceland.
อินเดีย
Ấn Độ.
ประเทศอินโดนีเซีย
Indonesia.
อิหร่าน
Iran.
อิรัก
Iraq.
ไอร์แลนด์
Ireland.
ประเทศอิสราเอล
Israel.
อิตาลี
Ý.
จาเมกา
Jamaica.
ประเทศญี่ปุ่น
Nhật Bản.
จอร์แดน
Jordan.
คาซัคสถาน
Kazakhstan.
ชาวเลบานอน
Liban.
ลิเบีย
Libya.
ลิทัวเนีย
Litva.
ลักเซมเบิร์ก
Luxembourg.
มาดากัสการ์
Madagascar.
ประเทศมาเลเซีย
Malaysia.
เม็กซิโก
Mexico.
ประเทศโมร็อกโก
Maroc.
มอลโดวา
Moldova.
เนเธอร์แลนด์
Hà Lan.
ประเทศไนเจอร์
Niger.
ประเทศไนจีเรีย
Nigeria.
เกาหลีเหนือ
Bắc Triều Tiên.
นอร์เวย์
Na Uy.
โอมาน
Oman.
ปากีสถาน
Pakistan.
ฟิลิปปินส์
Philippines.
โปแลนด์
Ba Lan.
โปรตุเกส
Bồ Đào Nha.
กาตาร์
Qatar.
ประเทศโรมาเนีย
Rumani.
รัสเซีย
Nga.
ซาอุดีอาระเบีย
Ả Rập Xê Út.
ประเทศเซอร์เบีย
Serbia.
สโลวาเกีย
Slovakia.
สโลวีเนีย
Slovenia.
เกาหลีใต้
Nam Triều Tiên.
สเปน
Tây Ban Nha.
สวีเดน
Thụy Điển.
สวิตเซอร์แลนด์
Thụy Sĩ.
ซีเรีย
Syria.
ประเทศแทนซาเนีย
Tanzania.
ตูนิเซีย
Tunisia.
ตุรกี
Thổ Nhĩ Kỳ.
ชาวเติร์กเมนิสถาน
Turkmenistan.
ยูเครน
Ukraine.
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
ประเทศอังกฤษ
Vương quốc Anh.
สหรัฐอเมริกา
Hoa Kỳ.
อุรุกวัย
Uruguay.
เวเนซุเอลา
Venezuela.
เวียดนาม
Việt Nam.
เยเมน
Yemen.
ประเทศมาซิโดเนียเหนือ
Bắc Macedonia.
ประเทศพม่า
Myanmar.
ประเทศอุซเบกิสถาน
Uzbekistan.
ประเทศคีร์กิสถาน
Kyrgyzstan.
ประเทศทาจิกิสถาน
Tajikistan.
ประเทศมองมองโกเลีย
Mông Cổ.
ประเทศภูฏาน
Bhutan.
ประเทศจอร์เจีย
Georgia.
ประเทศศรีลังกา
Sri Lanka.
ประเทศเนปาล
Nepal.
ประเทศลาว
Lào.
ประเทศนิวซีแลนด์
New Zealand.
ประเทศปาปัวนิวกินี
Papua New Guinea.
ประเทศบรูไน
Brunei.
ประเทศโซมาเลีย
Somalia.
ประเทศเคนยา
Kenya.
ประเทศซูดาน
Sudan.
ประเทศโมซัมบิก
Mozambique.
ประเทศแซมเบีย
Zambia.
ประเทศกานา
Ghana.
ประเทศซิมบับเว
Zimbabwe.
ประเทศลัตเวีย
Latvia.
ประเทศปารากวัย
Paraguay.
ประเทศเปรู
Peru.
ประเทศปานามา
Panama.
ประเทศเฮติ
Haiti.
ประเทศดอมินิกา
Dominica.
ประเทศมอนเตเนโกร
Montenegro.
ประเทศสิงคโปร์
Singapore.
สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก
Cộng hòa Dân chủ Congo.
ประเทศแอฟริกาใต้
Cộng hòa Nam Phi.
ประเทศยูกันดา
Uganda.
ประเทศโกตดิวัวร์
Bờ Biển Ngà.
ประเทศบูกินาฟาโซ
Burkina Faso.
ประเทศมาลี
Mali.
ประเทศเซเนกัล
Senegal.
ประเทศมาลาวี
Malawi.
ประเทศกินี
Guinea.
ประเทศมอริเตเนีย
Mauritania.
ประเทศเอริเซีย
Eritrea.
ประเทศจิบูตี
Djibouti.
ประเทศนามิเบีย
Namibia.
ประเทศแกมเบีย
Gambia.
ประเทศบอตสวานา
Botswana.
ประเทศไทย
Thái Lan.
ประเทศคูเวต
Kuwait.
ประเทศติมอร์เลสเต
Đông Timor.
ประเทศโมนาโก
Monaco.
ประเทศลิชเทนชไตน์
Liechtenstein.
ประเทศซานมาริโน
San Marino.
นครรัฐวาติกัน
Thành Vatican.
ประเทศตรินิแดดและโตเบโก
Trinidad và Tobago.
ประเทศซูรินาม
Suriname.
ประเทศโบลิเวีย
Bolivia.
ประเทศเอกวาดอร์
Ecuador.
ประเทศไกอานา
Guyana.
ประเทศเอลซัลวาดอร์
El Salvador.
ประเทศกัวเตมาลา
Guatemala.
สาธารณรัฐโดมินิกัน
Cộng hòa Dominica.
ประเทศเบลิส
Belize.
สาธารณรัฐแอฟริกากลาง
Cộng hòa Trung Phi.
ประเทศฮอนดูรัส
Honduras.
ประเทศนิการากัว
Nicaragua.
ปวยโตริโก
Puerto Rico.
ประเทศไต้หวัน
Đài Loan.
ประเทศรวันดา
Rwanda.
ประเทศกินีบิสซาว
Guinea-Bissau.
ประเทศกาบอง
Gabon.
รัฐปาเลสไตน์
Nhà nước Palestine.
ประเทศโตโก
Togo.
ประเทศเลโซโท
Lesotho.
ประเทศเบนิน
Benin.
ประเทศไลบีเรีย
Liberia.
ประเทศบุรุนดี
Burundi.
ประเทศเอสวาตินี
Eswatini.
ประเทศซูดานใต้
Nam Sudan.
ประเทศกาบูเวดี
Cabo Verde.
ประเทศอิเควทอเรียลกินี
Guinea Xích Đạo.
ประเทศคอโมโรส
Comoros.
ประเทศฟิจี
Fiji.
ประเทศไซปรัส
Cộng hòa Síp.
ประเทศแอนติกาและบาบิวดา
Antigua và Barbuda.
ประเทศกรีเนดา
Grenada.
ประเทศคิริบาส
Kiribati.
ประเทศมอลตา
Malta.
ประเทศนาอูรู
Nauru.
ประเทศปาเลา
Palau.
ประเทศซามัว
Samoa.
ประเทศเซเชล
Seychelles,
หมู่เกาะโซโลมอน
Quần đảo Solomon,
ประเทศวานูวาตู
Vanuatu,
ประเทศบาฮามาส
Bahamas,
ประเทศมอริเชียส
Mauritius,
ประเทศมาลดีฟ
Maldives,
ประเทศบาเบโดส
Barbados,
สาธารณรัฐคองโก
Cộng hòa Congo,
ประเทศเซียร์ราลีโอน
Sierra Leone,
ประเทศอันดอร์รา
Andorra.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Đừng quên đăng ký kênh của chúng tôi.